กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_Farm ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมนั่นเองนะครับผมก็ทางเพจแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับได้มีการอัปเดตนะครับผมคือกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยรวมไปถึงอัปเดตหมูคอลเลกชันใหม่เพียบเลยนะครับตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลยนะครับก็วันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งนะครับมีการ re-rank แล้วก็แจกของอันดับนะครับผมของรางวัลเนาะทั้งหมดนะครับผมใน rank ว่าใครอยู่อันดับไหนก็ได้ของรางวัลตามที่ระบุไว้เลยนะครับผมส่วนสองนะครับผมก็คือเพิ่มภารกิจแล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับเข้ามาแล้วนะครับผมคิดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะมีกิจกรรมใหม่ให้เราร่วมสนุกกันเยอะแยะมากเลยเนาะรวมไปถึงภารกิจต่างๆนะครับผมอ่าเนาะ ก็ประมาณนี้ต่อไปสามนะครับผมโชว์พลังต่อสู้ในการแข่งขันครับอ่าอันนี้ก็จะเห็นเป็นพลังของฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับว่าเราพลังเท่าไหร่คู่ต่อสู้พลังเท่าไหร่ก็คือมาเทียบกันนะครับผมคือไม่ได้แบบดูแค่เฉพาะการแพ้ทางแพ้ธาตุอะไรอย่างนี้แล้วนะครับผมอ่าต่อไปข้อสี่นะครับกิจกรรมหมูเชิญเพื่อนนะครับผมเป็นหมูไวท์ไลเกอร์นั่นเองอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับต้องรอดูนะครับผม ห้านะครับผมวัตถุดิบใหม่กับสินค้าแปรรูปใหม่นะครับผมอ่ามันก็น่าจะมีวัตถุดิบเข้ามาใหม่แล้วก็สินค้าที่แปรรูปใหม่เนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็สูงสุดตรงถุงมือกับผ้ากันเปื้อนนั่นเองนะครับ หกนะครับผมปุ่มลบเพื่อนทั้งหมดอ่าอันนี้ก็น่าจะมีแบบปุ่มแบบลบเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับผมใครที่แบบอยากเคลียร์เพื่อนก็น่าจะมีมาให้ลบแล้วนะครับผมโดยไม่ต้องลบทีละคนเนาะเจ็ดนะครับผมปรับหมูปีกทองให้มีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าเพราะว่าหมูเดี๋ยวนี้นะครับหมูปีกทองคือราคาลงเยอะมากนะครับผมเพราะว่ามันผสมแล้วมันคือแบบได้แต่หมูแบบเกลือๆนะครับผมคือแบบโอกาสที่ออกพวกหมูส้มหมูทองอะไรไม่ค่อยมีนะครับผมอ่านี่ก็ได้มีการปรับขึ้นใหม่แล้วนะครับแปดก็คือเพิ่มอาหารใหม่นั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้ร้านค้าเราก็มีอาหารคือสูงสุดก็เป็นแบบอาหารเสริมเนื้อแดงนะครับผมส่วนที่ใช้ทองซื้อก็เป็นชีสเบอร์เกอร์น่าจะมีอาหารใหม่มานะครับผมเก้านะครับผมเพิ่มปุ่มลบไอเทมที่ไม่ได้ใช้ในกระเป๋านั่นเองอ่าอันนี้อย่างเช่นแบบเออของรางวัลพวกอันเนี้ยเกลือวิเศษเนี่ยเราไม่สามารถเอาไปใช้อะไรได้แล้วเราก็มีสามารถลบได้แล้วนะครับผมพวกของที่มันรกรกคลังอะไรอย่างนี้แล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะครับผม สิบนะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพชาวไร่ให้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับการจ้างอันนี้จ้างนี่ไงชาวไร่ก็คือเป็น อาจะช่วยเหลือคุณให้น้ำอาบน้ำหมูแทนอะไรอย่างนี้คือปกติคือแบบเราจ้างมาเหมือนมันไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะคือเราก็แบบหมูเราก็ติดโรคเหมือนเดิมอันนี้น่าจะเพิ่มประสิทธิภาพให้มันแบบมีการทำความสะอาดจริงๆแล้วนะครับผมคิดว่านะ สิบเอ็ดนะครับผมเพิ่มคอกสามคอกสี่เพื่อบรรจุหมูให้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าการบรรจุหมูคือได้มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้คือมีแค่สองคอกนะครับคอกละยี่สิบหกตัวถ้าเพิ่มคอกสามคอกสี่มาหมูน่าจะแบบเยอะมากให้ให้เราแบบบรรจุได้แบบเต็มอิ่มเลยนะครับผมเห็นไหมอันนี้มันก็คือมีแบบแค่ย้ายไปคอกหนึ่งไปคอกสองคอกสองไปคอกหนึ่งมันน่าจะปลดล็อกแล้วนะครับคอกสามคอกสี่เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราจะได้มีการเก็บหมูได้แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปข้อ สิบสอง นะครับผมเพิ่มปุ่มแจ้งเตือนข่าวสารอัปเดตในเกมนะครับอ่าอันนี้น่าจะมีแบบปุ่มแจ้งเตือนมาให้ดูเนาะว่าเกมมีการอัปเดตอะไรบ้างนะคิดว่าน่าจะมีแบบนี้นะครับ สิบสาม นะครับผมเพิ่มหมูให้ค้นหามากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าตอนนี้ในคอลเลกชันหมูนะครับน่าจะแบบมีแค่แบบไม่กี่ตัวนะครับก็ หลังจากนี้ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มหมูมาเรื่อยๆแล้วก็มันก็มีให้เราเก็บหมูแบบสะสมไปนะครับผมอ่า ข้อ สิบสี่ นะครับขยายหน้า ยู ไอ ต่างๆนะครับผมอ่าผมคิดว่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สิบห้า นะครับผมเพิ่มการจัดอันดับ rank รายอาทิตย์ก็คืออันดับผสมหมูนั่นเองอ่าอันนี้ถ้าเกิดดูใน rank นะครับมันก็จะมีเป็นอันดับรายอาทิตย์ก็จะมีแค่เป็นอันดับเอ่อคล้ายๆแบบว่าเป็นเหรียญนั่นเองเนาะแต่อันนี้มันจะมีแบบเกี่ยวกับการผสมหมูแล้วใครแบบผสมรัวๆแบบวันละเป็นร้อยสองร้อยรอบก็มันน่าจะขึ้นจัดอันดับการผสมหมูแบบนี้นะครับผม อ่าต่อไป สิบหก นะครับผมขยายกิจกรรมตามล่าหาขุนทรัพย์นั่นเองคิดว่ากิจกรรมตามล่าหาขุนทรัพย์ก็คืออันนี้นะครับผมอ่าปกติมันถึงวันที่ สามสิบ กันยาก็คือวันนี้นะครับ มันก็น่าจะขยายเพิ่มไปอีกนะครับผมอ่าดังนั้นนะครับผมอย่างเช่นตัวที่ drop พีระมิดก็คือสฟิงก์ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันก็ยังขยายแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลอันนี้ได้อยู่นะครับ สิบเจ็ด นะครับผมข้อสุดท้ายแล้วก็คือปลดล็อกการส่งหมูไม่มีจำกัดต่อวันอันนี้คือเป็น signature ของการอัปเดตเลยนะครับผมคือเราสามารถส่งหมูให้ใครก็ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่า เวลาที่เราจะแบบจากส่งหมูย้ายไปคอกนู้นคอกนี้หรือส่งให้ใครแบบส่งได้ฟรีๆเรื่อยๆสามารถโอนหมูได้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมอันนี้เนาะก็คือส่งให้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับผมอ่าสำหรับการอัปเดตกันนี้นะครับผมก็คือจะอัปเดตในคืนนี้ก็คือตอนเที่ยงคืนนะครับถึงหกโมงเช้านั่นเองนะครับผมอ่าก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมก็เตรียมลุ้นกันเลยว่าเราจะมีหมูอะไรเข้ามาใหม่กิจกรรมอะไรใหม่ๆภารกิจอะไรใหม่ๆเข้ามาน่าจะเยอะแยะนะครับผมอ่ะมาลุ้นกันเนาะก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันก็ค่อนข้างนานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็มาอธิบายแต่ละข้อนะครับผมโอเคผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ